ของดีนะ
สีชมพูด้วยนะ
อ้าวสีชมพูสีชมพูเป็นอะไรดี
สีชมพูบัตร
เป็นอะไรอ๋อเป็นอะไรกระต่ายนี่
ขอสีชมพูนะ
อ่ะขอสีชมพูคืนนะเอาไปเลยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณจ้า นี่ค่ะ
วาวานะ
อันนี้ก็เป็นวีจินะคะวีจิผมยาว อ่านี่เป็นวีจิวีจิยาว
ผู้หญิงนี่
อ่า ใช่วีจิอยู่นี่แม่อยู่นี่อ่ะเอาพี่อ้อยพี่อ้อยด้วยพี่อ้อย พี่อ้อยสีอะไรสีอะไรดี พี่อ้อยสีส้มไหมสีส้ม
ไอ้
อ่าสีนี้อ่า นี่พี่อ้อยอยู่ตรงนี้
ใช่มีบัวนะ
จ้ามีกระโปรงด้วยนะพี่อ้อยมีกระโปรง
ดูนะดูนะ
ดูนะดูนะอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่โอเค พอยังจ๊ะ
มันไม่ไปเลยจ้ะ
ยังยังไม่พอเลยค่ะพี่อ้อย พอยังคะ
มันไม่ไปเลยจ้ะ
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình.
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันเลยฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัว